ตามที่ผมบอกนะครับ คือผมจะแจกเพนียดหลังนี้ในวันเกิดของผมนะครับ วันนี้ก็วันเกิดของผมแล้วครับ กติกาง่าย ๆเลยครับ เข้าไปกดติดตามช่อง YouTube มาร์คไทบ้านเล่นกินเที่ยวนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ชื่อบวกเบอร์โทรที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่ความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมที่ช่องมาร์คไทบ้านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube มาร์คไทบ้านแล้วก็เพจ Facebook มาร์คไทบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 นะครับ กุมภาพันธ์ พศ 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ ก็ตามที่ผมได้ลงคลิปบอกหลาย ๆ ท่านไปนะครับว่า ผมจะแจกเพนียดหลังนี้นะครับ ก็ตามนัดหมายนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะครับ ผมก็จะมาแจกเพนียดหลังนี้นะครับ แต่ว่าผมรอถ่ายคลิปตอนที่เพลงเขาหยุด แล้วเพลงเขาไม่หยุดสักทีนะครับ เวลาก็จะ8 โมงก่อนแล้ว ก็เลยถ่ายเลยนะครับ ไม่รอเพลงหยุด ถ้าหากเสียงดังรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองเปิดเสียงดัง ๆ นะครับ ฟังดีๆนะครับ จะมาแจกเพนียดหลังนี้นะครับ กฎกติกาก็ง่าย ๆนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปกดติดตาม YouTube อันใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่ามาร์คไทบ้านเล่นกินเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์มาแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ทุกท่านเข้าไปกดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ชื่อกับเบอร์โทรนะครับ แล้วผมจะเริ่มจับฉลากตอน5โมงเย็นนะครับ จะปิดให้ลงชื่อตอน4โมงเย็นนะครับ ทุกท่าน ก็มาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มาแจกเพนียดนะครับ ปรับระดับได้ ชานหักได้ชานตรงได้นะครับ แจกเนื่องในวันเกิดผมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วิธีการใช้อะไรผมก็ลงให้ดูรายละเอียดของเพนียดในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เพลงมันเสียงดังรบกวนนะครับ ผมก็มาบอกแค่นี้นะครับ กติกาอีกรอบนะครับ จะย้ำให้ฟัง เข้าไปกดติดตามช่อง YouTube มาร์คไทบ้านเล่นกินเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์มาวางไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เข้าไปกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ชื่อกับเบอร์โทรที่คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าผมจับฉลากได้แล้วมาตรวจสอบดูนะครับว่าท่านไม่ได้กดติดตาม จะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ ผมก็จะจับฉลากให้คนอื่นต่อไปนะครับ ผมแจกหนึ่งหลังนะครับ มูลค่าประมาณ 1,000 บาทนะครับ ถ้าตีเป็นราคา แล้วอีกอย่างนะครับเพนียดหลังนี้นะครับ ถ้าจับฉลากได้ท่านใด เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับเพนียดหลังนี้ไม่มีค่าส่งนะครับ คือผมจะส่งให้ฟรีเลยนะครับสำหรับท่านที่ ผมจับฉลากได้นะครับสำหรับเพนียดหลังนี้ ก็โอเคครับ ตามนั้นแหละครับ รายละเอียดผมก็บอกไปหมดแล้ว ในคลิปที่แล้ว กติกาก็ฟังดีๆนะครับ ดูให้จบนะครับทุกท่าน ถ้าคอมเมนต์เกิน1คอมเมนต์ ผมจะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ ก็ลองฟังดูดีๆกันนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์นะครับทุกท่าน โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ จะมาเริ่มลงชื่อให้แจกเพนียดนะครับ เริ่มลงชื่อเพื่อจับฉลากแจกเพนียดนะครับ โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ